เมื่อวานนี้เรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับคนเสื้อแดงบางส่วนก็คือกรณีที่ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะฮะท่านผบตรก็ได้แถลงข่าวจับกุมแก๊งชายชุดดำ
ครับ
ห้าคนนะฮะที่ก่อเหตุนะฮะสังหารทหารและก็ประชาชนนะครับโดยเฉพาะพลเอกร่มเกล้านะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ผ่านมา สี่ ปีแล้วนะครับ เนี่ยสี่ปีแล้วนะครับ จนกระทั่งคุณนิชาก็ยังมีความรู้สึกหมดหวังนะครับหมดโดยเฉพาะหมดหวังต่อการทำหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะคดีนี้อยู่ในมือของกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็เป็นท่านเดิมที่
อ่า
เกิดเหตุเมื่อปี ห้าสาม จนถึง ช่วงรัฐบาลชุดที่แล้วนะฮะ ก็ มีลักษณะของการ ทำคดีแบบไม่เร่งรัด แล้วก็มีหนำซ้ำพูดก็เหมือนกับกลับไปกลับมาด้วย
อืม
นะฮะว่ามันยังไม่แน่ชัดว่ามีชายชุดดำหรือเปล่านะครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอเผยแพร่กันมายาวนานหลายท่านก็คงได้เห็นตาม YouTube บ้างตามอะไรบ้างนะครับในขณะที่บรรดาแกนนำคนเสื้อแดงต่างก็พากันออกมาปฏิเสธนะฮะว่ามันมีอยู่จริงเลยชายชุดดำนะฮะ แล้วก็ไม่รู้นะพวกเขาเวลาชุมนุมกันเนี่ยพวกเขาชุมนุมกันอย่างสันติอหิงสาไร้อาวุธนะครับ ในขณะที่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ แต่งตั้งให้แกนนำเสื้อแดงหลายคนนะครับเป็นสสบ้างเป็นบัญชีเป็นสสบัญชีรายชื่อบ้างเป็นรัฐมนตรีบ้างเป็นเลขานุการนักการเมืองบ้างนะครับ แล้วก็คุณนิชาใน ช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์คุณนิชาก็ไปยื่นหนังสือให้ช่วยเร่งรัดคดีนะฮะเคยไปนะครับ
ครับ
ยื่นหนังสือที่รัฐมนตรียุติธรรมนะฮะ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับ แต่ก็ ไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม
นะครับไม่มีอะไรคืบหน้า ในขณะที่ไม่มีอะไรคืบหน้ากลับแต่งตั้งให้แกนนำคนเสื้อแดงได้ดิบได้ดีนะครับตำรวจในยุคที่ผ่านมาก็อย่าได้หวังนะฮะว่าจะคลี่คลายคดีนี้ได้จนกระทั่งบ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีทหารเข้ามามีรัฐประหารก็ใครจะไปเชื่อนะฮะว่าในที่สุดแล้วก็จับแก๊งชายชุดดำได้นะฮะ จับได้นะครับแล้วก็ พัวพันไปถึงคนสั่งการนะครับพัวพันไปถึงเปิ้ลกฤษสุดานะครับ
อืม
เปิ้ลคนนี้เนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากๆนะฮะเป็นเลขาส่วนตัวของมนัญชยาเกตแก้วหรือว่าเมแดงทักษิณฉายาเขานะฮะเมแดงทักษิณซึ่งเป็นผู้ดูแลท่อน้ำเลี้ยงครับมนัญชยาเกตแก้วเนี่ยเป็นผู้ดูแลท่อน้ำเลี้ยงแจกจ่ายเงินให้กับพวกแดง hardcore นะครับ ซึ่งตำรวจก็ไปพบ เบาะแส นะฮะหลักฐานบางอย่างว่ามีการจ่ายเงินนะฮะให้กับพวกนี้ไปก่อเหตุผ่าน นางเปิ้ลกฤษสุดานะครับ
อืม
นี่ฮะ บัดนี้ก็จับได้แล้วนะครับยังเหลือที่หนีอยู่อีกนะฮะสองคน แล้วก็แน่นอนฮะยังจับเปิ้ลกฤษสุดาไม่ได้ แล้วก็อะไรนะเสไก่คนสั่งการ
ใช่
นะฮะ
จักรินทร์เรือง
ใช่
เออ
ศักดิ์วิชิต
ยังจับไม่ได้
อืมเปิ้ลเนี่ยแสบมากนะฮะ
พลตำรวจเอกสมยศบอกนะบอกว่าคือเป็นขบวนการอ่ะมีหัวโจกมีอุดมการณ์มีความเกลียดชังมีค่าจ้างก็เลยร่วมกันทำนะก็เลยร่วมกันทำ
ใช่ฮะ นายสมชายหอมละออกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือที่เรียกว่าคออป เคยระบุนะฮะถึงผลสอบของคออปก่อนหน้านี้ เหตุการณ์ที่สี่แยกคอกวัวเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการปฏิบัติการของชายชุดดำ ได้รับการสนับสนุนจากกาดนปชบางคน ไม่พบ ว่าทหารมีการยิงตอบโต้กันเอง และพบชายชุดดำบางคนเป็นคนใกล้ชิดพลตรีขัตติยะสวัสดิผลนะฮะหรือเสแดง และมีพยานพบว่าพลตรีขัตติยะปรากฏตัวบริเวณที่เกิดเหตุในช่วงตอนบ่ายทั้งก่อนและหลังเหตุการณ์รุนแรงด้วยนะครับ นี่ฮะ เขาระบุเอาไว้ในคอป ซึ่งทางด้านของคุณนิชาก็เลยเขียน เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้นะฮะเรียกร้องให้ทำคดีนี้อย่างรอบคอบ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
พยายามสาวไปให้ถึงผู้บงการนะครับแล้วก็อยากจะให้นำผลการสอบนะฮะของคอป ของสวนะครับหรือว่าของคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ยมาดูด้วยนะครับ
คุณนิชาบอกว่าคนถามมากถึงความรู้สึกว่าดีใจไหม
ครับ
ดิฉันไม่มีอะไรจะดีใจและเสียใจแล้วเพราะสามีดิฉันไม่มีวันฟื้นคืนชีวิตมีแต่หน้าที่ในโลกที่ต้องทำต่อไปจนกว่าจะหมดเวลาเจตนาที่ติดตามคดีนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมของสังคมเพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ของประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐที่จะไม่ต้องตายเหมือนสามีดิฉัน
อืม
ไม่ต้องมีครอบครัวใครนั่งร้องไห้ตายทั้งเป็นเหมือนดิฉันความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความยุติธรรมนานเพียงใดก็รอได้
อืมอืม อืม
นี่นะฮะ
แต่ถึงเมื่อวานนี้มีแถลงข่าวออกมาแบบนี้ทางโฆษกนปชคุณธนาวุฒิวิชัยดิษฐ์ ก็มาบอกนะคะบอกว่าคนเสื้อแดงเราเชื่อมั่นว่าไม่มีชายชุดดำไม่มีกองกำลังติดอาวุธส่วนใครว่ามีก็มายืนยันด้วยหลักฐาน หมอเหวงโตจิราการแกนนำนปชนะคะ ก็ตั้งประเด็นว่าจับถูกคนหรือเปล่า
อืม
มีพยานหลักฐานชัดเจนหรือเปล่าหวังว่าคงไม่ได้เป็นการจับแพะนะแต่ขอยืนยันคนเสื้อแดงไม่มีชายชุดดำไม่มีกองกำลังติดอาวุธ
นะฮะ
ก็มีชายชุดแดง <laughs> พูดอะไรไม่ได้แล้วพวกนี้พวกเหวงพวกวีรการนะพวกนี้พูดอะไรไม่ได้แล้วฮะ
ใช่
นอกจากแบบแก้เกี้ยวไปอย่างนั้นน่ะจับแพะหรือเปล่า
อืม
ส่วนใครมีหลักฐานก็มายืนยันด้วยหลักฐานเอาก็เมื่อวานตำรวจเขาแถลงข่าว
ก็โผล่มาห้าหน้า <laughs> มันบ้าหรือเปล่า
ทั้งหมดแปดนะฮะ
ใช่ครับ
ตายไปแล้วหนึ่งจับได้ห้าเหลืออีกสอง